เป็นบรรยากาศตอนเช้า เจ็ดโมง เอ่อ ตรงนู้นนะครับจะเป็นเขื่อนภูมิพลนะ แต่ว่ามันอยู่ไกลมาก เราถ่ายแล้วซูมไปไม่เห็น มันอยู่ฝั่งนู้นนะ ที่นี่ขับเคลื่อนสี่ล้อหมดเลยนะ คันนู้นก็สี่ล้อ ส่วนคันแดงขับเคลื่อนสองล้อเอง เพื่อมาได้นะ แต่ว่าต้อง ลากมานะ ช่วง ช่วงที่มัน เป็นหินลอยอะไรพวกนี้นะ คันนี้คันนี้ ยอด ดีแม็ก อื้อหือ นู่น มีรถวิ่งอยู่นู่นเห็นเปล่าไม่รู้ นี่เป็นทางที่ชันนะ ชันแล้วก็โหดด้วย ตั้งแต่ตรงนี้ไปคือ ชันมาก ถนนก็ไม่ดี สองฝั่งเป็นต้นไม้ต้นหญ้า ก็หินออกเลย
ยาวมาเลยยาวมาเลย ยาวเลยยาวเลย เลยเลย ฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้เลย มาฝั่งนี้เลย
เอาไปครับ เอายินดีก่อน
เวลายิงดิสเข้าช่องหัวใจยิงไรอ่ะ กดให้เลย กดให้
ได้แล้วนะ ทางโหดมาก
ตามไหนก็รู้ก็รู้กองกลางซองกลางซองแล้วเหรอ
เอาคนลงก่อนเนาะแล้วก็ให้คนนั่งแค่นี้พอละ
โอ้ยนั่งได้อยู่แล้วสบายมาก เลย เอามาเลยยาวเลย อย่าไปบ่ได้ อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว หินก้อนใหญ่ข้างหน้า
ได้ได้ได้
ซ้ายซ้ายอ่ะอ๋อ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เอามาเลย
หลุดไล่ฮะ ชิว
เลย เลยตรงเลย เดี๋ยวนิดนึง
เดี๋ยวดูลายก่อน ต้องเหยียบขอบบนเนาะ
ได้แจ้งดีต้องจนหัวนะ
เหี้ยนี่
นะเตารถขึ้นเลยหนุนรู้แล้ว
นี่ไม่ไม่ใช่ถนนแล้วเนี่ย
ลงมาเลย
เหี้ยโคตรโหด
ขอบบนไม่ต้องเหยียบก็ได้ ตั้งเก้าติดป้องจนหัวจะเลยรู้ไหม
จิลูกอลูสันตินจิล่าไม่ใช่หนู
เออไต่ขึ้นบนเลยก็ได้เนาะ มาเลยมาเลยมาเลยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้เยอะๆฝั่งนี้เยอะ ฝั่งนี้เยอะ ฝั่งนี้เยอะ เออฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้ฝั่งนี้ เออหันติดลงเออได้ละ เออตรงเลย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  ตรงเลย
มีแต่ก้อนหิน
ฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้หน่อย เออหาฝั่งนี้หน่อย อ่าตรงมาเลย ตรงมาเลยตรงมาเลย ไปทางนู้นหน่อย เออขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย มาเลยมาเลย ซ้ายได้เลยซ้ายได้เลยซ้ายเลยซ้ายได้ซ้ายได้ ได้อยู่ได้อยู่ ตรงเลยตรงเลย
แล้วก็พ้นมาแล้ว เหลืออีกคันหนึ่งนะ
มาเลยมาเลยได้ได้ได้มาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาเลย เบี่ยงนู่นเลยเบี่ยงเลยเบี่ยงเลยเบี่ยงเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยขึ้นนี่เลยป่ะ
อ่าใช่ใช่ขึ้นนี่เลย หักเลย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 เออตรงมาเลยตรงตรง
โอ้โห มีที่โหดกว่านี้อีกแล้ว
ตรง หัก หักไปนู่นทางนู้นอีกหักทางนู้นอีก อ่ามามา
โอเคโอเค
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
โอ้
เอาเบาเบาเบาเอาไปเลยไปเลย เอา อ่าได้อยู่ได้อยู่ตรงเลยตรงเลย
ลงมาเลยลงมาเลย
ผลที่หนึ่งผลที่หนึ่งผลที่หนึ่ง
เออ โอเคโอเค
พอพอผลนิดเดียว
เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
อืม
ตรงเลย
ขวายหนึ่งขวายหนึ่ง
ตรงเลย ผลที่หนึ่งเออ อ่ะขึ้นตรงเลยตรงเลย
เออ
พอแล้วพ้นละพ้นละ พ้นละพ้นละ
เอาซ้ายหน่อยหน่อยซ้ายหน่อยหน่อยเออ
เอาซ้ายหน่อย
โอเคยาวมาเลย ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย
เออซ้ายเลยยาวมาเลย
เอาตรงเลยตรงเลย
ตรงเลยตรงเลย
ตรงเลย
โอ้โห
เอาพ้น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 
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้ไม่ใช่ทางแล้วนะเนี่ย
สอยมาลัยทางดีกว่าฝั่งนู้นเยอะ ดีตรงไหนวะ
อันนี้นี่โหดกว่ามันไปไม่ได้แล้วคนจะหอ
อย่าพูดทุกชอบเช็คอย่างโอ้ย
อืม
เชยชอบเช็ค
เออฝั่งนู้นนี่รถนี่ยังไปได้ฝั่งนู้นตัวจิไล่เนาะ
แต่ว่าคันคันลากยังเอาตัวไม่ค่อยรอด
<laughs> ทางโหด โหดกว่านี้มีไหม
โอ้แล้ว เดี๋ยวต้องหมดจุดเป้าเตะตัวแล้วแต่ โอ้ ต้องหมดพลังหรอ อย่า เนี่ย
นี่นะครับทางขึ้น ดอยสอยมาลัย โหดจัด
ใกล้ถึงแล้ว รอบๆแล้ว
มีแต่ก้อนหิน
ไหวเปล่าเนี่ย บอกง่ายหน่อยง่ายหน่อย
หายอยู่หลัว หายตัวตัวยอ ซ้ายเลยซ้ายเลย ซ้ายเลย ซ้ายเลยซ้ายเลย
ทางยังโหด
ตรงมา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 ตรงก่อนตรงก่อนตรงก่อน ตรง เออซ้าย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 
ไปเลยไปเลย
เอาเอาตรงเลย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  ตรงเลยตรงเลย เออตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลย ตรงเลยตรงเลย โอเค
สุดยอด
ลีโม่สุดยอด
<laughs>
เดี๋ยวไปถึงข้างบนเอาของออกก่อนนะเอากล้วยมาด้วยอ่ะ กล้วยกล้วยเต็มนี่เลย
ของฝาก ของฝาก
ไปไปข้างบนก่อน
<laughs> เหยียบลากอะไรก็ไม่รู้
ไปอยู่อยู่ตรงเหลาไทยโม่
นี่เป็นทางขึ้น ดอยสอยมาลัยนะอย่างโหด มีแต่ก้อนหิน เหมือนคนมาวางไว้อะ ครับคนโบกรถ คนดูทาง มาแล้วมาแล้ว
มามาตรงมาตรง เอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเอาขึ้นขึ้นเลยตรงเลยขึ้นตรงขึ้นตรง ขึ้นตรงเอาขึ้นตรงเลยขึ้นตรงเลย ตรงเลยขึ้นตรงเลยได้ได้ตรงตรง ตรงเลยขึ้นตรงเลย ตรงเลยขึ้นตรงเลย
เอาต้นกล้วยออกนะ อันนี้เป็นของฝาก <laughs> ของฝาก
โอ้โห ขนาดนี้โหดไม่โหดที่ดู อันนี้ไปเจอตรงไหนวะ โอ้โห โอ้โห
เนาะต่อไปซาอุเดี๋ยวมันไกลตุ้ง
ดูดูดู นี่เลือดอยู่นี่
เหมือนมันพันไปทั้งตัวทั้งตัวกล้วยเลยอะ
โอ้เจอช่วงตัว ไม่รู้สึกตัวเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้สึกเลยนะ
เก่งชนดอ ตัวนี้เราช่างชาว
โอ้ตายมาตกเลยนะ
โอ้โหตาหก
ถอยหลังแล้วก็ดึงหักตรงนั้นเนี่ย มันบอกกล้วยแต่มันไม่กล้วยนะ
ของกล้วยกล้วย
คือออกมาครับโอ้ โอเค โอ้โห โอเค ไข่ต้ม
เหมือนข้างหน้าจะถึงแล้วนะนะ ข้างหน้าถึงน่าจะถึงยอดเขาแล้ว ออกจากป่าแล้ว ป่ามายอดเขาแล้ว โล่งๆถนนดีแล้วตรงนี้ นี่เป็นอนุสรณ์ศาลาพังไปแล้ว ซากปรักผักพัง ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนยอดดอยสอยมาลัยแล้วเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ป้าย นี่เราเอารถ วีโว่สองคัน มาไต่เขาไต่ดอยสอยมาลัยนะฮะ ถือว่าสุดยอดมาก ทางโหดมาก ใครสนใจก็มาได้นะครับ เอารถวิบากมาลุยก็ได้นะ เอากระบะมาลุยก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลย นี่ครับเขื่อนภูมิพล เห็นไหม นี่คือเขื่อนภูมิพล หลังคาเมืองตาก สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า เมตร อุทยานแห่งชาติ ดอยสอยมาลัย จังหวัดตาก